สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในไทยนิวออนไลน์นะครับเรื่องราวในแวดวงการบันเทิงที่กำลังเมาส์มอยกันอย่างหนักเป็น gossip อยู่ในขณะนี้นะครับกรณีที่คณะทัวร์ของดาราหอยทาก นะครับที่ขนทัวร์กันขึ้นไปบนถ้ำนาคา และสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านนะครับทำตัวเป็น วี ไอ พี ขึ้นไปเนี่ยนะครับจนฟ้ามืดพระอาทิตย์ตกทำให้คนอื่นไม่มีโอกาสได้ขึ้นนะครับแล้วก็รอคิวกันไปแถมยังมีการจัดพิธีบวงสรวงใหญ่โต จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าดาราหอยทากคือใครกันแน่นะครับวันนี้ครับดาราคนนี้เนี่ยก็มีการโอ้โหมีการไปทายว่าเป็นดาราคนโน้นคนนี้หลายคนกันบางคนก็ถูกบ้างบางคนก็ผิดบ้างนะครับล่าสุดชาวเน็ตเขาใจดีเปิดที่มาของคำว่าดาราหอยทากให้กระจ่างกันครับเผื่อจะรู้ว่าเป็นใครนะครับเนี่ยครับกรณีที่เป็นปริศนาอยู่ในขณะนี้สำหรับดาราหอยทากใครกันนะคือดาราหอยทากนะครับแหกกฎขึ้นถ้ำนาคาแบบ วี ไอ พี พร้อมกับเดอะแก๊งมูเตลูของเขา ล่าสุดโลกออนไลน์จับโป๊ะกาละแมพัชรศรีครับขุดหลักฐานต่างๆไปจำนวนมากจนกลายเป็นกระแส Talk of the Town หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยกาละแมออกมาชี้แจงว่าตนเองไม่ใช่ดาราหอยทากตามที่มีการโยงกันอย่างไรก็ตามครับมีกระแสชี้เป้าอักษรย่อดาราหอยทากกันอย่างต่อเนื่องนะครับออกมาเพียบเลยครับทายกันมา ล่าสุดชาวเน็ตทำการเปิดที่มาของคำว่าดาราหอยทากครับว่า เราจะหามาหาที่มาของคำว่าดาราหอยทากกันว่าคืออะไรนะครับซึ่งข้อมูลการขึ้นไปไหว้เนี่ยเขาบอกจริงๆเนี่ยตรงเศียรที่หนึ่งตามมารยาทจริงๆเขาไม่ไหว้ขอพรตรงนี้เนี่ยเอาไว้แค่ถ่ายรูปครับเพราะคนจะรอถ่ายรูปกับเศียรที่หนึ่งเยอะพอถ่ายเสร็จค่อยไปไหว้ขอพรมุมด้านข้าง ตรงคุณกาละแมกล่าว อันนี้เพิ่มเติมจากที่เคยไปมานี่เขาบอกครับและไกด์แนะนำอะไรเนี่ยรอจุดไหนต้องทำตามขั้นตอนเพราะเรามีความรักเคารพศรัทธาถ้ำนาคามาก ไกด์ไม่ได้บอกหรอกคะว่าห้ามเอาสิ่งของขึ้นไปแต่ถึงไม่บอกคุณก็ต้องรู้เพราะเคยไปมาแล้วแต่จากรูปคุณและชาวแก๊งมีของติดมือขึ้นไปเกือบทุกคน ส่วนหมากพลูมีคนบนนั้นใส่เป้ไปแบ่งมาให้ถือเพื่อจบศีรษะตอนไหว้ดูจากรูปไม่น่าใช้คำว่าแบ่ง มันน่าจะใช้คำว่าของใครของมันเพราะจากที่ดูในมือถือหมากพลูพานกันแทบทุกคนนี่ครับ อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเก็บกระทงเขาเก็บกระทงหมากพลูไปไหว้กันต่อนำกลับไปบูชาที่บ้านจากรูปตอนลงพวกคุณเดินลงกำลังมือเปล่าวะไม่เห็นถืออะไรติดมือกันลงมาเลยหมากพลูยังสามารถเก็บใส่กระเป๋าได้แต่พานไม่เห็นมีใครถือลงมาเลยครับเขาว่างี้นะครับตั้งข้อสังเกตกันไปจากนั้นมีการไหว้ทีละคนถ่ายรูปทีละคนทั้งหมดกี่คนลองคิดดูแค่จุดเดียวเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่และจุดอื่นๆอีกล่ะใช้เวลาเท่าไหร่คนข้างล่างรอคิวเกือบสี่ชั่วโมงกันคุณกาละแมบอกว่าไกด์บอกขึ้นลงและไหว้ทุกจุดเร็วมากมันใช่หรอคะเร็วของคุณกาละแมมันเร็วกว่าคนทั่วไปอาจจะไม่เท่ากัน เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตครับคุณกาละแมออกมาชี้แจงแต่ก็ชาวเน็ตก็จับโป๊ะครับว่าโอ้โหมันมีของติดมือไปนะครับผิดกับคำพูดที่ออกมาชี้แจง จับโกหกคำโตชาวเน็ตเขาบอกนะครับนี่ก็คือที่มาของคำว่าดาราหอยทาก ข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ